สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันที่ ไอ ดี สี่ นะครับผม ไอ ดี สี่ วันนี้จะมาล่าเป็นทางด้านของคนโบใหม่เนาะ คนชนเทพสามเหมือนเดิม วันนี้จะมาเปิดก็ ไอ ดี สี่ กับ ไอ ดี สาม สอง ไอ ดี นะ ไอ ดี นี้ ผมขออนุญาตดูตัวแป๊บหนึ่ง โอ้ โอ้ เอามาแทนได้อยู่นะ แทนริมารุได้ หนึ่งตัว ถ้าจะแทนนะ มีริมารุริมารุ มา เนี่ยผมชอบดีไซน์เทสลาจัดเลยโคตรเท่อะแบบ เสียดายอย่างเดียว ตัวมันไก่ นะ สุ่มเกียร์ได้นะวันนี้ มีสี่ร้อยเพชรไอดี คือเออไม่ใช่ไอดีเกลือ หลงหลงหลงไอดีสี่ มา ตัวเรามีแค่ห้าสิบใบเนาะ คือผมเอาไปเปิด หาพรให้ เปิดหาพรให้เอ่อ อันนี้นะ กับปะ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมคนโบดี้ ไม่ค่อยได้จี๊ดจ๊าดอะไรอยู่แล้ว แต่ถ้าได้ก็ดี เสริมทีมนะ มาแรงมา หมดก๊อกนะเราแล้วก็พอ เราจะไปล่ากันที่มูลมวยไทยนะ มา เทสลาก็ได้ไป เทสลาก็ได้อีโรนมอดอีโรนมอด โอ้โห ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ยส่วนเกียร์เราจะเอา ผมอยากได้ธนูนะที่จริง ที่จริงอยากได้ธนูแต่ว่ารอไม่ไหวนะ เอาเป็นนี่แล้วกันหอกนะ ไป สี่ร้อยบีก็สองครั้งเองนะ สักชิ้นไป เจ็ดดาว ก็ได้ ไป หอก ไม่มาว่ะ มา สักชิ้นไป มาหน่อย มา โอ้โห โอ้โหโอ้โห ลดเกลือความนะ โอ้โห จัดว่าจัดว่าจัดว่าเกลือ นะผมขออย่าเช็คกบเช็คอะไรก่อนนี่ไอดีที่ ยี่สิบห้าตัว hyper มีสิบแปดตัว กบเก้าดาวผมมีเท่าไหร่ กบเก้าดาวมีสามเอ้ยมีสองตัว โอเค เดี๋ยวเราค่อยไปรอลั่นไอ้เจ้ามูลมวยไทยนะ เพราะว่าตอนนี้กบครบพร้อมที่จะปั้น นะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน ต่อที่ ไอ ดี สามเลยแล้วกันนะ เปิดกันต่อ ไอ ดี สาม ไอ ดี สามนี่คือ damage ไฟค่อนข้างที่จะลืมล่ำบึมบั่มนะ ดูดิ ไฟผมมีกี่ตัวกินโทคิเนี่ย กิน รีวาย พาวเวอร์แล้วก็บากิ โอ้ เยอะๆแต่ว่าทานไม้ไม่มีเลย ถ้าผมสุ่มไม่ได้นี่ก็คือไม่ไม่เป็นไรนะแต่ว่าถ้า เกมมันบัฟมาแบบโหด โหดขึ้นอะไรเงี้ย มันก็ต้องหน้ามาเก็บนะมันก็ต้องเก็บนะครับผม ถ้าตัวมันตึงมันโหด เราก็ต้องเก็บไว้นะ มาไอดี สามมีเจ็ดสิบห้ากับเจ็ดสิบห้าคูปองกับเพชรอีกสี่ร้อยเหมือนกันนะ จะได้ไหม กินซี ห้องเช่า กินซีห้องเต้กับฮาเดส แล้วก็เทสลากับอพอลโลผมก็อยากได้ไอ้เทสลามาโอ้โหอีลอนมัส เบ้า เบ้ามันมันเท่นะ ไม่เคยดูหรอกเรื่องนี้แต่ว่า ผมชอบอะ ชอบดีไซน์มันอะไรอย่างงี้นะ มันเท่ดี เฮ้ย มูลขี้เสา ปุ๊บโอ้โห เฮ้ย เฮ้ย ทหารเสืออะไรวะเนี่ย เฮ้ย มันไม่หลุดมาสักอันมา ผมเอาตัวนี้ เป้า โถที่ นี่แล้วเราก็ไล่ขึ้นมา โอ้โห แล้วก็ขึ้นมานี่ โหโอ้โห มันไม่ได้ตัวเลยเว้ย มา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  ไม่ได้ตัวผมขออนุญาตลั่นเกียร์เลยแล้วกัน ตัวไม่ได้ผมขอเกียร์แล้วกัน เกียร์ที่ไม่ใช่เกลือพี่ ขอโดนสามชิ้นเนี่ยติดต่ออะไรเงี้ยได้ปะ โอ้โห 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 แล้วแบบประเด็นคือมันมันมันไปฆ่าสีทองเลยนะ ดูความเกลือของคลิปนี้นะ รวมกันมัดรวมกันสองไอดีนั่นแหละ โอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โห มาทำไมเนี่ยเสื้อฮาเดสอะไรเนี่ย พลังโจมตีเวทพลังเวทโจมตี เฮ้ยแล้วก็มีรถแร่ เฮ้ย น่าสนใจนะ ออฟมันค่อนข้างที่จะโหดอยู่นะเนี่ยเอาไปใส่ให้ตัวอะไรดี ขออย่าดูสักนิดนึง ใส่ให้บอสมืดบอสมืดผมก็มี เกียร์ละเกียร์จันทา เกียร์จันทา ตรงซ้ายด้วยนะเนี่ย ของดีด้วยประเด็น ตัวเวทผมก็ไม่ค่อยจะมีอะไรดีนี้ มามามารีวิวกันสัก เล็กน้อยว่ามันเป็นยังไง ดูว่าการเล่นมันทรมานอะไรยังไงไหม ตอนนี้ผมก็มีไอ้ภูในไอดีเนี้ยที่แรกผมว่าจะขึ้นมันเก้าดาวแม็กแต่ว่า ไว้ก่อนดูก่อนดูเชิงไปก่อนนะ ถ้ามันมีพร พรหนึ่งอย่างเงี้ยก็น่าจะน่าขึ้นอยู่แต่มันไม่มี ประเด็น คือไอดีนี่คือมันต้องแบบคัดทีมนะ มัน เล่นค่อนข้างที่จะทรมานอยู่นะ ถ้าเจอทีมแบบตึงๆอะไรเงี้ยพอ พอได้อยู่ พอขึ้น พอขึ้นอ่าทองหนึ่งได้นะ ทุกไอดีผมก็ขึ้นทองหนึ่งนั่นแหละ ยกเว้นไอดีหลัก แม้ขนาดทีมแบบนี้ผมยังโดนเลยเนี่ย คือทีมมัน ไม่ค่อยได้มีไม่ไม่ไม่ค่อยมีตัวเมตาเนาะ กิน เบาะกินก็ ตกเมตาแล้ว เนี่ย คือมันตกเมตาหมดแล้วนะ แต่ว่าแรงแรงล่างๆเรามันเล่นได้อยู่นะครับผมตัวพวกเนี้ย คือ เนี่ยหน้าทีม A ผมเนี่ยคือยัง ถือว่าโหด เนี่ยก็มี power เนาะ power ก็น่า ตัวแบกอยู่เหมือนกัน น่ามาเล่นอยู่เหมือนกันอ่ะประมาณนี้แล้วกันคลิปนี้ครับเกลือ โอเคครับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ